ครับทุกคนสวัสดีครับไปดูหลานแฝดครับ ลูกแฝดของน้องถุงเงินเขา ครับผมออกมาเนี่ยจากกระเป๋าหน้าท้องแม่ แม่ไปกินนมอยู่ เป็นแฝดคอกที่2คอกที่2ครับซีซั่น2รุ่นแรกก็ พี่ น้องเพชรกับน้องพลอย อันนี้รุ่น2ออกมารุ่น2ได้สีเหมือนแม่ ไม่รู้ว่าเชื้อพ่อมันแรงหรือว่าจะเป็นเชื้อของไอ้ พี่เป๋าตุงสุดหล่อก็ไม่รู้ เพราะพ่อเขาอ่ะพี่มีทอง จะเป็นสีดำสีนอร์มอน ครับ แม่เขาน้องทงเงิน จะเป็นไวท์เฟสอีกสีหนึ่ง ลูก2ตัวรุ่นแรกออกมาก็เป็นสีเหมือนพ่อ น้องเพชรกับน้องพลอยอันนี้รุ่น2หรือว่าเชื้อพ่อไม่แรงมาแล้วครับมาตามลูกแล้วนางมาตามลูกครับ เห็นไหมครับอันนี้น้องถุงเงินเห็นไหมสีแม่เขานะครับ เขาเรียกว่าสีไวท์เฟส ครับ สีแบบนี้
อุ้มลูกแล้วอุ้มลูกแล้ว
ลูกก็น่าจะคล้ายแม่ ต้องรอดูว่าจะเหมือนแม่หรือว่าจะ สีออกไปทางพี่เป๋าตุงสุดหล่อ พี่เป๋าตุงจะเป็นโมซาอิเป็นอีกพันหนึ่งครับ เป็นอีกพันหนึ่งจะไม่ใช่พันกับน้องถุงเงินอย่างตัวนี้นะครับ ครับผม
เงินไว้เฟซ
รอให้โตอีกนิดนึง ว่าจะเป็นพันไหนกันแน่ คือจะได้รู้ว่าเป็นลูกของใครลูกของพี่เป๋าตุงสุดหล่อ หรือลูกของพี่มีทองก็ไม่รู้ พี่มีทองก็คือสีของเขาก็คือน้องเพชรกับน้องพลอยแหละครับ
หลับหลับ
หลับเหรอแม่ลองลูบหัวดูสิ
หลับหลับ หลับหลับเฉยเลยลูกหมาเนี่ยหลับโอ้ง่วงนอน ง่วงนอน เอาเงินไปเอาลูกไปลูกไป
ตัวใหญ่ตัวเล็กก็จะมีตัวแข็งแรงตัวหนึ่งไม่แข็งแรงตัวหนึ่งแต่ตัวนี้จะตัวเล็ก
โอ้
เพศยังมองไม่ออกครับเพราะว่าเพศรู้สึกว่าจะมีเป็นตัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง ครับ
เอาเงินมาลูกมาเอาลูกมา
ตัวนี้จะแข็งแรงกว่าตัวใหญ่หน่อยนึง
มาเร็วลูกมา เอาหลับ
ครับผม อันนี้ ตัวเล็กหน่อยเล็กกว่า
ง่วงนอนกันดูดิ หลับกันคนละมุม
เดี๋ยวให้แม่มันเอาไปกินนมเดี๋ยวถ่ายให้ได้เวลาสัก 3 นาที
หลับ โอ้นี่ผอม ยาว
ครับผม ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
โอ้หลับกันแล้วน่ะ
พอโตขึ้นมาหน่อยจะเป็นสีอะไร
หลับแล้ว
ครับผมเอาแม่ไปไหนละน้องถุงเงินมาเมื่อกี้
เงินมาแล้วลูกมา
เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้
เร็วไปเอาลูกมา
เดี๋ยวหนาว
มาลูกมา
สัตว์ประเภทนี้เขาขี้หนาวนะครับเขาขี้หนาว
ไปพ่อใส่ตะกร้าไว้
เขาขี้หนาวตัวเล็กๆเนี่ยต้องให้ความอบอุ่น ครับขี้หนาว แล้วก็จะขาดน้ำไม่ได้ แล้วก็จะกินบ่อย ครับ เห็นไหมครับทุกคน ให้ได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ